โอเค เดี๋ยวเราเปิดทำงานใหม่นะ เราจะมาเล่นเกมนี้กันศุกร์วันพระเลยนะทุกคน โอเค เริ่มตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ก็หลายคนก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะ ก็ บอกเลยว่าเบสิกมาก เบสิกมากเลยเกมนี้ โอเค เอ๊ะมันบังเนี่ย ตัวนี้ เห็นไหม ผ่านแล้ว ดอกทานตะวัน โอเค โอเค ด่านต่อไป โอ้ เฮ้ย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 จะทันปะเนี่ย ไม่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 อย่าหลอก อย่ามาหลอกฉัน อ้าวมันมีซอมบี้มาเหรอ โอเคโอ้โห เยอะมากเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก โอ้เยอะมาก โหเรารวยมากเรารวยมากรวยมากรวยมาก มาแล้วเชอรี่ใช่ไหม คือน้องระเบิด เชอรี่เชอรี่บอมบอม เร็วมากเร็วมาก โหเจ้าหมวกหัวกลวย คือซอมบี้หัวกลวย <laughs> เหมือนจะเป็นคำอะไรที่มันไม่ดีนะ หัวกลวยอะไรง่ายเอา เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อยู่ข้างล่าง เค หัวกลวยมาปะเนี่ย มันจะต่อไปน่าจะเป็นหัวกลวยแล้วนะ นั่นไงตอนแรก เก็บเงินไปเก็บเงินไป เฮ้ยโหทัน โอเคได้อยู่ได้ เดี๋ยวเราจะใส่ให้มันเป็น เราจะใส่3อันนั่นแหละ น่ากลัวมากน่ากลัวมาก เราเก็บเงินเยอะมากเลย เตรียมกดระเบิดอย่างเดียวอะ แบบอิจฉา ใจ ตามเลย เหลือแต่ลูกตาขาว <laughs> โอเค ได้มันฝรั่งใช่ปะ เวลนัท วิลนัท ตัวอย่างละ เลเวล4พูดใหม่เลเวล4เมื่อกี้มีโฆษณาขั้น โอ้โห เปิดหมดแล้ว เปิดหมดแล้ว แต่เราจะปลูกดอกไม้ตอนแรกอะแค่2ดอก2ต้นก่อน เราก็จะเว้นดอกไม้ไว้3ช่องเลย รวยเลยไง ใจเย็นนะอย่าเพิ่งรีบนะ โอ้ยบอกว่าอย่ารีบไง ยังอยู่ เดี๋ยวเราค้นพบตรงนี้โอเค นั่นแหละ กำลังมา โอ้โห ทันอยู่อีกตั้งไกล นี่แหละรีบทำเงินเลยตอนนี้ เฮ้ยถ้าหัวกลอยมันไม่แย่นะเนี่ย ได้ทันอยู่แล้วก็เอาอันนี้วางดักไว้ไง โอเคหัวกลอยมาละ3 2 1โอเค จะให้เขากินตรงนั้นนะ เดี๋ยวเอาเพื่อนไปช่วยเขาก่อน โอเค เหลือช่องสุดท้ายแต่ไม่เป็นไร โอ้ย โอเค ทัน ไม่ใช่หรอก ทันมั้ง เฮ้ย จริง จริง โอเคทำเงิน ก่อน โอเคไม่ยาก รอ โอเครอโอ้ขบวน ไม่เลย น่าจะได้อยู่นะ คือถ้าอะไรไม่ผ่านเลย โอเคเสร็จแล้วโอเคไม่เป็นไร เราก็มีฮีกล่องเราอยู่ตรงนี้ ถ้าน้องมาถ้ามันมา เออไม่โหดร้ายกับเรามากหรอก เรียบร้อยปลุกหน่อย สุดยอดปะ การวางแผนนะเข้า มันคือการวางแผนนะ โชเวล เสียบนั่นเอง โอ้นี่ด่านอะไร อืม โอเคให้อะไรก็ไม่รู้อ๋อ นี่เขาสอน เฮ้ย ไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนี่ย แต่ก็พอจะจำได้อยู่ โอเค รู้เรื่อง โอเค เราเก็บลูกแดงไว้เราเก็บลูกแดงไว้ เยี่ยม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  เราก็ยังพอได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวรอ วิธีการกำจัดแกมันไม่ยากเลย